ชาวบ้านหนองเส็งจำนวนหลายรายเดือดร้อนหนักค่ะหลังโจรแสบออกอาละวาดขโมยปั๊มน้ำตามไร่นาค่ะ ชาวนาในจังหวัดมหาสารคามเดือดร้อนหนักในช่วงนี้ค่ะเพราะว่าได้มีขโมยออกตระเวนลักขโมยเครื่องสูบน้ำภายในหมู่บ้านหนองเส็งอาทิตย์เดียวหายไปหลายเครื่องแล้วนะคะผู้ใหญ่บ้านออกมาเตือนให้ระมัดระวังอย่าวางทิ้งไว้ให้เก็บกลับบ้านหลังเสร็จงานโดยร้อยตำรวจเอกปิติบัวศรีพนักงานสอบสวนสภ.เมืองมหาสารคามค่ะได้รับแจ้งเหตุปั๊มน้ำหายที่กลางทุ่งนาบ้านหนองเส็งตำบลแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามจึงได้เดินทางไปที่เกิดเหตุก็พบนายสุรัตน์วิรัตนเชษฐ์อยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสิบสองหมู่สองตำบลแวงนางอำเภอเมืองมหาสารคามซึ่งได้เป็นเจ้าทุกข์นะคะก็พาไปดูเถียงนาที่วางปั๊มน้ำเอาไว้พบเหลือแต่ปลั๊กไฟและก็สายยางส่วนตัวปั๊มสูบน้ำนั้นหายไป นายสุรัตน์วิรัตนเชษฐ์บอกว่าตนเองได้นำปั๊มน้ำมาสูบน้ำเข้าที่นาได้สองวันแล้วโดยในช่วงเช้าของวันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะต้องสูบน้ำเข้าไปที่แปลงหญ้าเพื่อปลูกไว้สำหรับเลี้ยงวัวแต่ก็พบว่าปั๊มน้ำหายไปจึงได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มีการตรวจสอบส่วนราคาปั๊มสูบน้ำตัวนี้ใช้มาได้สองปีราคาประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีขโมยมาลักขโมยเอาไปนะคะแถมช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีค่ะไม่น่าจะขโมยกันเลยเพราะต่างคนก็ต่างลำบากกันทุกคนขณะเดียวกันผู้ใหญ่บ้านนะคะก็ได้ออกมาเตือนลูกบ้านให้ระวังโจรออกอาละวาดขโมยปั๊มสูบน้ำเพราะเมื่อไม่กี่วันหมู่บ้านใกล้กันก็หายไปสองเครื่องแล้วก็อยากจะขอวิงวอนให้เจ้าหน้าที่เร่งจับตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีโดยเร็วเกรงว่าโจรรายนี้ก็จะออกตระเวนสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านค่ะ